ที่หนึ่งเป็นพัทยาแดงที่สองเป็นสตีเว่นยูไนเต็ดฮะของสาย A ฮะ เอามาดูที่ หนึ่งกับที่สองในสาย B ฮะ
เมื่อเมื่อกี้เล่นที่แทนปะ
เจฟางมีหกฮะ น้องใหม่มีหนึ่งฮะคู่นี้
ทดลองที่ไหน
ส่วนเจสั่งมาเตะเรียบร้อยดีฮะดีสี่ฮะ
ใครยื่นนี่มั้ง
เตะไปแล้วสามนัดฮะ
ได้ครับได้ครับ
น้องใหม่ยังเตะไปแค่นัดเดียวครับ
พื้นที่ เทคนิคเทคนิค พื้นที่เทคนิค
ใส่เสื้อลายเป็นกรรมการนี่
อุ้ยเสียง เขาว่าจะกรรมการอีกแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม เขาเขาออกไปหรือบอกเยี่ยม
ง่ายนี่นี่ แต่จะมากรรมการอีกแล้วเนาะ
โอ้มาแล้ว ผู้รับเหมารายใหญ่
นี่นี่ออกไปเลยกันมาเนี่ย เละเลยเลย
ก็ไม่ดูดิไม่มีพื้นที่เลยอ่ะ
เนี่ยเอาจะยืนกันยังไงเนี่ยเอาเนี่ย มันยืนกันยังไง ว่ามันจะยืนไม่เป็นนะมันมันมันไม่เคยเล่น
หลังสังก็ไม่เคยเล่นก็จะยาก แต่กินเราเคยเล่นอยู่
แม่กีเคยเล่นแต่แกเนี่ย
ไม่ทีมเขาไปกลางนะ
แก เออ
ไปยืนปักนะ น่าจะเข้าใจอยู่มั้ง
กลางไอเนี่ย อะไรฟาง
กินเล่นขวานี่
โอ้ไอกินเล่นขวาบอก
ที่มาตามมาไก่ทั้งชุดนี้
เอาเลยพี่เข้าเลย
แต่ก็ก็อาสามาไกลนะเขาเอาไปเล่นเลยมันไม่ได้เคยไปซ้อมกับเขา มันเดินมันเดินดักเราเลยมันรู้เลยเห็นไหม
มาแล้ว
มามามาตั้งโซนตั้งโซนตัวเอง
ตามตามตาม
อย่าตามหินไปอ่ะ วิ่งแล้วหน้าวิ่งแล้ว
ข้างหน้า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 ทิ้งไปข้างล่างเออ
ความคิดมันดีนะตรงนี้ ดูแทงบอลแม่งยาวและแม่นด้วย
กลาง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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโล่งๆเลยเนี่ยเออ
ขวาไปป้องออกขวาไป
เสิร์ฟสูง
สวย
ไหนให้กล้องได้มันดีกว่า กล้องมันเล่นได้พื้นที่แคบ กูเริ่มเมาอย่างเงี้ย
นี่ก็เป็นสั้นๆนี่มัน ไม่ได้ยืดเส้นยืดสายเล่นสองเทอมยังพอมีเวลาเล่นแต่ว่ามันเมื่อยแล้วบัด เขาพักเขาพักแล้วก็ยังเล่นแล่นเล่นได้อยู่ก็นำเลยเมื่อยใจสิขาด
ออกจานออก
อ้าวไม่ออกเลย
ไม่เบาไม่เบานะไม่เบา
ไม่เคลื่อนมาวะ
ส่งแมลงสอดมาให้ปะ
กลาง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 
ช้ากว่าเขาเด้อ
กลาง
ไอหนึ่งมันไม่มีแรง
อืม อย่าสูงมากเด้อระวังสวนเด้อ
เรียบจักนาทีล่ะ
เกียรติเกียรติระวังลูกสวนหน่อยน้องไม่ไม่สูงมากน้องไม่ต้องเร่ง
เมืองโคตรยืดเอง
นี่พอ
ไม่ใช่ไหน
บ่ต้องนั่งแม่มดอก เออ
โอ้ยจริง ได้
โอ้ยดอ
ยูทูบ เจ๊ฟาง
รู้รู้เลยคอนเทนต์
หาพอตะไคร้
บางเส้นสุดท้ายเตะข้ามตะข่ายไปเลย
อุ้ย โอ้โห
เส้นสุดท้ายจริงๆ
แม่งอะไร
นั่งให้กองจองกองจองของขาดเบอร์เก่า
นะมันยิงนะตอนเล่นเล่นเล่นอย่างเงี้ย
รถ บอกเขาเซลฟี่นะ
ฮะ
บอกเขาเซลฟี่นะ ลูกกล่อง
เราก็ถ่าย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่
เอาหน่อยเอาหน่อยอย่าปวดอย่าปวด
รู้
ดูจังหวะด้วยดูจังหวะด้วย
ได้ไหม ได้ไหมพี่ได้ไหม
รอไหมครับ
หน้าหน้าไม่ได้
รูปมาได้หน้าไม่ได้เลยจบเลยนะ
กล้องมาได้
มันน่าภูมิใจ
จะถีบ
เฮ้ย
มาดูในกลุ่ม B ฮะ น้องใหม่ FC
สายลง
สายลงเลยนะ
ขวา ขวา
กินเลยคนเดียวเฮ้ยคนเดียว
ลุ้นเข้ารอบ
เข้าคนเดินเข้าคนเดิน
ชิดมาชิดมา
เจฟางสองนัดมี
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าไปทำไมเออมายืนติดเลยนึง
น้องใหม่หนึ่งนัดหนึ่งคะแนนครับ
ให้เขาถ่ายไปอย่าให้เขาเข้ากลางได้อะ
บุกแล้วครับของเจฟาง
เออแล้วอ่ะแล้วแล้วอ่ะ
เหมือนจะไม่เข้าแล้ว ขึ้นนำแล้วครับ เจฟางครับ
นี่แหละมันเล่น
โดยพี่เพรวครับ
เล่นระบบหลังสามถ้าเล่นไม่เป็นมันอย่างนี้ มันเข้าไม่ถูก
ถ้าเล่นไม่เป็นมันโดนเจาะง่ายมากเลยนะ
เออ
เพราะว่ากลางมันยืนไม่ยืนไม่ได้อะ
มันเข้าไม่ถูกเข้าเข้าไม่ถูกออกไม่ถูก
แต่แต่สนามมันใหญ่มันลำบาก
มันมาได้เบิ่งจังหวะไงมันมาได้เบิ่งคนนะ ต้องติดคนด้วย บอลเมื่อกี้น่ะจับคู่เลยนะจับคู่เลยนะ คู่หายหมดเลยเมื่อกี้ ตัวตัว
โอ้แล้วโยนไปแม่ไม่ดูตัวเลย
ยกยาวมาครับที่วุฒิชัย
หลุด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 
เอานายดูคนวิ่งหน่อยดูตัววิ่งนะดูตัววิ่งนะ
วุฒิชัยให้วิทิศักดิ์ฮะไม่ผ่านทีม
เข้าเข้า
ประกบด้วยประกบด้วย
น้องใหม่
จับตัวจับตัว
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
หลังสุดมาที่จิรศักดิ์เลยฮะ
หลังนะดูคนด้วยดูตัววิ่งด้วยนะ
ยักษ์วุฒิชัย
หลังนะว่างเลยนะ
สี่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 
ดูตัววิ่งด้วยครับดูตัววิ่งด้วย
เรียบร้อยครับ
เอ้าเฮ้ยปล่อยอะไรกันเนี่ย
แน่ปล่อยทำไม
สวยสวยสวย
กินเรียกบอลหน่อยน้อง
ไปก่อนครับไปก่อน
กี่มาน้องกี่มา
โอ้ออกออกท้ายไปเลยออกท้ายไปเลย
เห็นไหมเห็นไหม
ไปเลย
ค่อยๆ
ออกซ้ายไปเลย
ไปเลยไป
ลำเลียง
ซ้ายไปเลย
เลยไปก่อนไปก่อน
กันขึ้นมาฮะน้องใหม่ FC
สวย
ยกยาวให้เพื่อนนะ
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะจะถึงเฉยอ่ะ
ทำลูกออกไปฮะ
มันอ่านแล้วไง
ได้ลูกทุ่ม
เจ็ดนาทีแปดนาที
นะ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 
อยากรู้
แต่ยื่นเถอะเจ็บคอเลย
ร้อนสูดหน่อย
ยื่นอะไรเจ็บคอเลย
รองเท้าใครวะ
ที่จิรศักดิ์ชาติสม เป็นลูกทุ่ม ให้ประตูประตูคืนมาครับที่จิรศักดิ์
เขาเล่นง่ายแล้ว
ค่อยๆลำเลียงกันขึ้นมาแล้วครับ มองเพื่อนครับมาสายสุดฮะที่นันทชัย
จับคู่หน่อยครับจับคู่หน่อยดูตัว
นันทชัยฮะ ให้ที่อนุพงศ์
เดี๋ยวไปก่อน
โดนดักแล้วครับ ของน้องใหม่ FC ฮะโต้กลับแล้วครับ ไม่ผ่านอนุพงศ์
ออกมาเลยออกมาออกมานั่นแหละ
ได้อีกทีหนึ่งที่น้องใหม่ FC
เติมขึ้นดิ
หาไปรายชื่อยังไม่เจอ มีอยู่ทีมหนึ่งฮะส่งรายชื่อมาไม่บอกชื่อทีมฮะ ยกยาวเลยครับเจ๊ฟางเป้าหมายอยู่ที่วุฒิชัยฮะ
ของเราไม่ได้เขียนชื่อทีม
แหมทำท่านี้ฮะมองไม่ทันขอเอวีหน่อยสิ เลือก เลือกทำในสิ่งที่ง่ายฮะยิงออกฮะถ้ายิงเข้ามันง่ายไปฮะ
เจวัน ตอนนี้เท่ากับเราเล่นหลังสองเขาเล่นหลังสองแล้วเราบุกเลย
พี่เพลวฮะ
ก็ยังไง
ถ้ายิงเข้ามันง่ายฮะแกเลือกทำในสิ่งที่ยากกว่าครับ
บุกไปเลย
ยิงชนคานออกไปฮะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
บนจะซ้ำนั่นเขากับสิบประกบมันย่ำเหลือเจอละสอง
มาที่สุขสันต์พิธร พิธรโดนแย่งไปแล้วครับที่ทีมน้องใหม่
โอ้ยมีตัว
ถอยแรง
น้องใหม่ได้สองไม่ไม่สองครับทำท่าจะหลอกยิงครับ
เติมเลย
เหนื่อยแล้ว
ให้ผู้เล่นจากด้านหลังเติมขึ้นมาครับ ยกยาวๆไปครับโอ้ สบายครับผู้รักษาประตูของเจ๊ฟางครับ
เติมสูงไง
ยกยาวมาให้วุฒิชัยอีกครั้งหนึ่งครับ
ดักแล้ว การ
เป็นลูกฟาวฮะของเจฟางฮะ เตรียมตัวเป็นแผงเลยฮะมายืนรอทั้งแผงเลยฮะ โอ้เปลี่ยนประตูด้วยครับ
มันเล่นมันเล่นมันเล่นขางละแปดคนหัวขางเขาอะ
อ๋อลองขึ้นได้หลายแฮมแฮมขึ้นได้ไปเลยคนนะ
โอ้เขามาเขาเป้าหมายเขามีแล้วเนาะกูว่าหันมาอีก
ฮะ แฮมขึ้นได้ไปเลยนะ แฮม
อ๋อต้องต้องบอสอย่างเดียวฮะใส่เสื้อแดงมาเหมือนกันต้องพี่เบสอย่างเดียวที่จะลงไปจับประตูได้ฮะประตูสำรองไม่มีฮะ
แฮม
เอาทั้งทีมเลยเลย
เหลือแค่ประตูนอกนั้นออกหมดเออเขาสั่งไว้ไว้อย่างนั้น
โรเตชันแล้วอ่ะ
ก็มันมันมีโอกาสได้ไง
ใช่
มันไม่ได้ดูกดดันไง
เหลือหมายเลขสิบคนเดียวที่ยังไม่ได้ลงกับเขาแต่งตัวมาโกโก้เฉยๆฮะแล้วมายืนถ่ายรูปแล้วก็กลับบ้านฮะ
เล่นดีเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเล่นไม่ดีมันมีตัวเล่นดี
ของเราได้ครบทีมไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าขาดอีกคนนึง
มาที่สุรโชค สุรโชคมาที่ธีรพร
เข้ากลางไหนอีกแล้ว
ไปที่ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดฮะเป็นทางด้านอนุกร ย้อนหลังสุดฮะมาที่อนุรัตน์อนุรัตน์มาที่ธีร ธีรพร แต่ธีรทรก็ไม่ธีรทรเนาะ สุรโชคครับ
ทำอะไรแรงก็ไม่ได้เลยกรอบเขตโทษมันใหญ่
เข้า
มันไปยิง
ไม่มีเข้าเปลี่ยนสองเปลี่ยนสอง
กูรู้ตั้งแต่ กูรู้แต่เฮมยิงแล้ว
ชุดสองชุดสอง ชุดสองนะชุดสอง
อ๋อธีรพรนะอีกครั้งหนึ่งฮะคมกริบฮะ
อ่ะชุดสองอ่ะชุดสอง
สองคนสองคน
สองคนสองคน
ทีมนี้หลายคนนะที่บ้านก็ขายมีดโกนนะ
คน
วุฒิชัยบ้านเขาก็ขายมีดโกน เออเจ้าธีรพรเพราะแสนก็น่าจะขายมีดโกนเหมือนกันที่บ้านเขา เหลือแต่สุรโชคเลยไม่ได้ขายมีดโกนมันยิงไม่
เนี่ยไปยังต้องรอเลยบ่
บอก
เข้า
แต่เขากับธนาบ้านแล้วบ้านรุ่นกลางเดียวจับสลากเข้าไปได้มีแต่เขารอบ
อ๋อจะรักรอบ
หลังเข้า
ยังสู้ต่อฮะน้องใหม่ FC โต้กลับมาแล้วครับ ดักได้ฮะพี่สุรโชคครับ คืนสุดมาที่ผู้รักษาประตูเลยครับ อีกครั้งหนึ่งฮะพี่สุรโชค สุรโชคให้มาที่เมทัศน์ ไปที่อนุพงศ์อนุ โอ้ไม่ใช่อนุพงศ์ มาที่ประจักษ์ครับเมื่อกี้ขอฝ่ายนี่อนุพงศ์ จำชื่อนักเตะไม่ได้อนุกรฮะโอ้ มีอนุกรกับอนุพงศ์ฮะ ดักได้ที่น้องใหม่ FC มาถึงอนุกร อนุกรเย้มนาม เย้มงามฮะเป็นญาติกับชาคริตเย้มงามดารา
ซ้ายว่าง
ไม่ใช่เงินแม่
โอ้โหจะไขว้ให้ทางด้านเมทัศน์นะโดนดักได้ที่น้องใหม่ FC ฮะไปแล้วครับไปเลยครับไปคนเดียวเลยครับ
โอ้ไปยืนอยู่ไปข้างเดียวหมดเลย
แล้วก็ได้ยิงครับ โอ้ถ่ายรูปมาจากข้างบนเลยฮะลูกยิงลูกนี้ ไฟแลบเลยฮะ น่ากลัวฮะ ใครที่เคยไปหลอกเขาไว้หลอกสาวๆไว้ฮะไปสาบานว่ารักเขารักตัวเองนะนี่อันตรายนะครับผมมานั่งในร่มเลยนะครับ
อุ้ยสวย สวย ไปมาแล้วยิง
บอกพี่จะรักตัวเองตลอดไปไม่เชื่อสาบานนะ อ่าก็เข้ามาในร่มเด้อครับเพื่อความปลอดภัย
นิดเดียวนิดเดียวฮะใกล้แล้วใกล้แล้ว
โดยเฉพาะพี่แพรวนะเอาเข้าในร่มหน่อย
หมดเวลาแล้วมั้งเนี่ย
ตอนรักกันว่าสาบานจะรักกันตลอดไปฮะแม่ ผมมาเจอเฟซเจอไลน์คนใหม่นี่แม่ ไปอย่างเร็วฮะ
ก็มาติดไฟหน่อย
มาอีกครั้งหนึ่งที่เมทัศน์
ไฟดีๆเลยนะ
เมทัศน์ฮะ คืนมาธีรพร ธีรพรวนแล้วครับ ธีรพรย้อนหลังไปที่ กลับมาที่ธีรพรอีกครั้งหนึ่งครับของเจ๊ฟาง
ซ้ายซ้าย ซ้ายลูก
โดนดักได้แล้วครับน้องใหม่ FC ฮะ โอ้ความแข็งแกร่งฮะ อยู่ที่ธีรพรนะ มาที่
เลือดแน่กล้องอ่ะหมุนแน่กล้องอ่ะ
อนุกรโดนแย่งไปแล้วครับน้องใหม่ครับ
สายตาบอดแน่
เออสุดยอด
โอ้อนุกรพยายามจะล้มตัวขวางเลยครับ พอมาถึงสุรโชติโดนแย่งไปแล้วครับน้องใหม่ FC มาที่ผู้เล่นหมายเลขเก้าเมื่อกี้ยิงไปแล้ว
หลังเข้า
นี่
หลังเข้า
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ยิงแล้วมีคนถ่ายรูปให้เลยครับโอ้
เปลี่ยนคนหนึ่ง
ไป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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เปลี่ยนเปลี่ยน
เป็นลูกทุ่มของเจ๊ฟางฮะก๋วยจั๊บเจ๊ฟาง โดยอนุรักษ์ฮะ มาที่ผู้รักษาประตู ยกยาวฮะมาที่เมทัศน์ คือมาที่ธีรพร
สวยสั้นเลยสั้นเลยสั้นเลย
ธีรพรโดนแย่งไปแล้วโดยผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเจ็ดของน้องใหม่ฮะ
สั้นเลยดีว่าสั้นเลย
ได้สองไกลลูกนี้ฮะ
สวย
โอ้ ผู้รักษาประตูฮะ ยังไม่หลับฮะ เมทัศน์หลอกไปแล้วฮะ แล้วโอ้โหหลอกตัวเองอีกต่างหากหลอกเขาสำเร็จไปหนึ่งคนฮะแล้วก็มาหลอกตัวเองหนึ่งครั้ง
ขวาขวาขวา
ทางด้านเมทัศน์นะ เอาณัฐพงษ์ผูกดีฮะ
เดี๋ยวนาทีเดียวนาทีเดียว
แทนมาสิบลงไปแล้วฮะผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบเอ็ดฮะของทีมเจ๊ฟางฮะ
ไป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  ใครมาแล้วยกมือเลย
คู่ต่อไปฮะสโน
เป็นอย่าง
เอฟตัวระมวลฮะเจอพี่น้องเชื้อเพลิงฮะ
เมื่อกี้ เออ เออว่ะเออเอาเอาบ่เป็นหยังดีดีดี มันไม่มีเวลาพักน้องมันถ่ายมันไม่ไหว
โอ้ เป็นกองหลังที่หลบกองหน้าฮะเอ้ยหลบกองหน้าได้สองคนโอ้สุดจริงฮะตรงนี้น้องใหม่กลับเชิงโอ้ใช่ไหมไม่กลับเชิงไม่นี่น้องใหม่เนี่ย น้องใหม่ FC ฮะ
สี่สิบบาทเลยวะนี่ สี่โบ
จะหมดเวลาแล้ว
เขาเล่นกิน
ครึ่งเดียว
กันเลยครึ่งเดียวป่ะ กันเลยครึ่งเดียวสิบห้า
ครึ่งเดียว แอน
ตามเวลานี่คู่นี้เตะ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็ตีประมาณบ่ายโมงฮะ ตอนนี้เลทมาเยอะมากแล้วฮะ
ฟังปีหน้ามอยตัว
ขอเราให้รักษาเวลาเลยฮะคู่ต่อไปฮะเชิญเลยครับ
จะฉลาดกว่าปะเนี่ย
จับสลากเลยเพราะว่าเหมือนแล้วแมตช์แมตช์ที่สองแล้ว
อย่างนี้ผมเขามีนะ
ใช่
เองจะเล่นหลังสามเองก็ไม่ยอมขับกลับมาตำแหน่งไอ้หำ
มา รอแบบเก่า
มาเพื่อ ไม่ใช่มาเที่ยวนะ อ่าดีเดียวมาไหมเดี๋ยวเราเข้ารอบแล้วก็ค่อยไปแก้เกมไหม เออ
บ๊ายบาย
เราเข้ารอบเรา